สวัสดีครับ Jupiter Nice วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่ตลาดปัฐวิกรณ์อีก ครั้งแล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะมีอะไรดีๆนะครับ ว่าเห็นว่าเฮียหวังก็ มานะครับวันนี้เดี๋ยวผม พาทุกคนไปดูดีกว่านะครับ ว่าตลาดวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับไป นะครับ เราไปดูร้านเฮียหวังดีกว่าวันนี้เฮียมาแล้วนะวันนี้ทุกคนนะ แต่ว่ายังจัดร้านไม่เสร็จเลยนะครับ ไป
ค่ะปวดเท้ามากเลย
ฮะ โอ้ เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอาสี่ เอาไปกันลดเสียงเพลงตรงนิดนึง เดินไปลดเสียงเพลงพี่กันตรงนิดนึง <laughs> ขออีกครึ่งชั่วโมง <laughs> อ่าทุกคน <laughs> แน่นอนอยู่แล้วล่ะ <laughs> โอ้นี่มี iPhone สี่ด้วยนะ โอ้หลายเครื่องเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาตรงฝั่งนี้นะครับ ที่น่าสนใจก็คือมี โดรน ดี เจ ไอ เอฟ พี วี เท่าไหร่กันเนี่ยตัวนี้
ตัวไหนตัวเนี้ย
เอฟพี วี ใช่
ตัวนี้สองหมื่นเก้าฮะ
โอ้
ประกันศูนย์ปีหนึ่ง
ประกันศูนย์ซิเน็กหนึ่งปีเนาะ
เป็นหนึ่งหนึ่งปีเต็มอะฮะ
อืม ถ้าไม่ติดซื้อไอ้มินิสองมาก่อนหน้านะสอยไปแล้ว
ตัวเนี้ยมันตัวตัว น่าจะเป็นตัวล่าสุดอยู่มั้ง
อืมตอนตอนนี้ออกมาทุกออกมาตัวเดียวไง
อ่า
มีแว่นตาก็เกิลให้มี จอยสติ๊กให้นะครับตอนนี้
ใช่มี มีครบ
ปกติประมาณสามหมื่นกว่าไง
สามหมื่นเก้าครับ
อืมสามหมื่นกว่า นี่เหลือสองหมื่นเก้าแล้วทุกคนนะ มีมีอยู่รุ่นเดียวใช่ไหม
ใช่มีแค่รุ่นเดียว
พวกอย่างอื่นไม่มี Air Air สองอะไรพวกนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
อืม
เขาเสนอมาแต่ว่าราคามันใกล้ใกล้กับตลาดก็เลยไม่เอา
มันไม่ไหวเนาะ อืม ราคามันแรงกับตลาดนะครับ พอๆกับตลาด สมาร์ทวอทไม่มีเนาะ
ไม่มีเลย
Apple ไม่มี แล้วก็มี อ่าฮาร์ดดิสก์นะครับสามเทเท่าไหร่เฮียตัวนี้สามเทอ่ะ กี่เท
อันนี้ไม่รู้มันใช้ได้ไม่ได้ก็ถอดมาจากกล้องวงจรปิด
อืมขายตามสภาพอะเนาะอืม ขายตามสภาพ
ตามเคเลยตามร้อยอ่ะสามเคสามร้อยสี่เคสี่ร้อย
ครับผม อ๋อ สี่ เคสี่ร้อยเนาะ
อ่า
ขายตามสภาพนะครับตัวนี้แล้วก็มี iPad iPad นี้
iPad Gen แปด
เอา
iPad Pro
ขอดูได้ไหมครับ iPad
ได้ได้ได้ดูได้เลย
นะ มีโคราช <laughs> อ๋อมาไกลใช่ไหม เพราะว่าเฮียรับทั่วประเทศนะครับ อ่าดู iPad นี่ Gen แปดใช่ไหมเฮียตัวนี้ Gen แปดเนาะ อืม นะครับ
ไอ ไอปีที่หายไปเนี่ยอยู่เนี่ย
ฮะ
ไอปีที่หายไปอยู่เนี่ย
อ๋อไปอยู่กับต้นไม้อ่ะ <laughs> มีกระบองเพชรด้วยนะครับตอนนี้
อ๋อนึกว่าของคนอื่นของเฮียเหรอ
นี่แหละ
อืม
ไอที่หายหายไปนี่แหละ
ไปปลูกกระบองเพชรมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่ะเดี๋ยวต้อง
แดงอินโดไง
ต้องอุดหนุนเฮียซะหน่อย
อ๋ออินโด
ที่ต้นละสิบล้านอ่ะ
อ๋อ <laughs> มีกล้วยอ่ะ
กล้วยแดงอินโด
กล้วยด่างกล้วยด่างก็มีนะครับเฮียขายกล้วยด่างเลยนะ
ใช่
ผมไม่ถนัดเป็นกินกล้วยเป็นลูกๆมากกว่าไม่ได้เป็นต้นนะ <laughs> อ่าอันนี้เจนเจนแปดใช่ไหมตอนนี้
เต็มแปดครับ
เท่าไหร่ครับตัวเนี้ย iPad
เก้าพันสอง
เก้าพันสองทุกคน เจนแปดสามสิบสองจิกเนาะ
ใช่
อ่าแบตแบตหมดนะครับทุกคน
แต่หมดเหรอ
อืมแบตหมดครับ
ใช้ได้ใช้ได้ชัวร์
จะได้ครับจะได้เพราะว่าเมื่อกี้เปิดติดอยู่นะครับตัวนี้ เพราะว่าเฮียอยู่นี่แหละไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากทักเข้าไปก็เดี๋ยวแปะ Facebook เฮียเข้าไปให้นะครับ เนาะ iPad Gen แปด มา อ่ะ Gen แปด
ถ่ายรูป
อ่ะดูก่อนตอนนี้ iPad Pro นะครับ มา มาแล้วเฮียไม่ผิดหวังแน่นอน
ใหญ่มากอ่ะ
เนี่ย iPad Pro รุ่นไหนครับเฮียตัวนี้
ตอนนี้ตอนนี้น่าจะตัวเจนสองมั้ง
อ๋อ iPad Pro สองเนาะ
ตัวนี้อาจจะเป็นเจนสองแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจที่มัน
ครับ
ดูรหัสนะ อันนี้เจนแรก
อ๋อเจนหนึ่งครับ
เจนแรกอันนี้จะเป็นเจนสอง
อ๋อนั่นเจนสองเนาะ
อันนี้หมุนหมุนหนึ่งพันอันนี้หมุนสองพัน
อ๋ออันนี้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะทุกคน
ใช่
iPad Pro Gen หนึ่งนะครับตัวนี้
ค่ะ
โอ้จอใหญ่มากเลยนะ
สิบสองจุดเก้า
สองจุดเก้า เขียนกันมันมือเลยอะ เอาไปเรียนออนไลน์ก็ได้
อันนี้มีไอ้ที่
ยิ่งหายากอยู่ช่วงเนี้ย
ที่ติดอะไรเนี่ย
iPad Pro Gen หนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันใช่ไหมเฮีย
ค่ะ
ใช่ครับ
ถ้าเจนสองก็หมื่นสองพัน
อ่า Gen สองหนึ่งหมื่นสองพัน อ่ะให้ดู Gen สองต่อนะครับทุกคน
ไม่เป็นไรครับแม่
โอ้ iPad Pro Gen สอง ไอ้ หมื่นหนึ่งหมื่นสองพัน อืม เออ ใหญ่เลยแต่หมดแล้วตัวเนี้ย ใช่ เนี่ยเหรอ โอ้กลัวบินไปชนนะเนี่ยมากเลยมันมันเร็วรุ่นเนี้ย
ห้าเจนสอง อันนี้ใช้ปากกาได้หมดเลยนะ
อืม นะทุกคน อ่าเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ตอนนี้ iPad Pro
เก้าพันสอง
รุ่นที่รุ่นสองนะครับ L เวอร์ชัน iOS สิบสามจุดห้า นะครับ อัพได้ แล้วก็
แสนสิบห้าได้เลยละไม้ล่าสุดได้เลย
โมเดลไทย หกสิบสี่จิกนะครับตัวนี้ นะ ใครสนใจก็แวะมาดูร้านเฮียได้นะครับ เดี๋ยวผมแปะ พวกเพจอะไรเข้าไปใต้คลิปแล้วกันนะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็หายากอยู่นะทุกคน เด็กเรียนออนไลน์แล้วก็ iPad ขาดตลาดด้วยนะครับตัวนี้ <laughs> ช่วงนี้ ครับ
ช่วงนี้จะมาแค่น่าจะ
ครับ
ต้นเดือนกับปลายเดือน
อ๋อ ต้นเดือนกับปลายเดือนเนาะ
ถ้ากลางเดือนก็ไม่ได้มา
กลางเดือนไม่มาใช่ไหมเดี๋ยวบอก ทีมงานไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะมาเกื้อ
<laughs> ครับ
<laughs> มีคนถามมาว่าเฮียไม่มาหรือไงอะไรเงี้ยครับ ก็บอกเฮียช่วงนี้เฮียห่างหายไป เดี๋ยวจะบอกเฮียไปปลูกหนีปลูกบองเพชรละ
ครับ
<laughs> ไปปลูกกล้วยละ
ไปปลูกกล้วยไปกระบองเพชรได้
เดี๋ยว แต่เฮียเฮียปลูกกล้วยกับบองเพชรแล้วทุกคนนะ อืม สวยนะ กล้วยแดงอินโดเนี่ย สี่สิบล้านนะกล้วยแดงอินโดเฮียขายแล้วเนี่ย อ๋อ สี่สี่พันนะครับ
อันนี้เท่าไหร่คะเจ๊อันนี้สีสีนี้
<laughs>
เล็ก ย่าขายต้นละเท่าไหร่ ๆยังไม่ติดราคาให้หมดอ่ะ
อันไหน ต้นละร้อยอ่ะ
อ๋อตีสีสีนั่นนะ
สีสีเลยนะ
ตีสีสีนะ
ใช่นั่นน่ะด่างกินรอด่าง
อืม
อ๋ออันนี้มันมันอยู่ยังไง
เราหมายถึงต้นกล้วยร้อยหนึ่งใช่ป่ะ
โอ้ยนี่ถูกแล้วนะเมื่อก่อนน่ะสองสองเดือนที่แล้วอ่ะเป็น
<laughs> เออ
ต้นหนึ่งเป็นแสนเท่านั้นน่ะ
อืม
เนี่ยสองเดือนที่แล้วแค่เนี้ย
อ๋อตั้งสามเดือนนะครับ
สามหมื่น
สามหมื่น
อ๋อหาหมื่น
ต้นละสามหมื่นนะ
อืม
อ๋อ เนี่ย
ของใหม่
สวยแล้วเนาะ นี่กล้วยด่างนี่เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราก่อนดีกว่า <laughs> วันนี้มีเครื่อง ราคาเบาๆ บ้างไหมครับเฮีย
อาจจะมีพวก ยังไม่ได้อันนี้มาสักเท่าไหร่เลย
อันนี้ไง เพิ่งมาทดสอบเฉยๆนะวันนี้นะ
ทดสอบทดสอบระบบ
ทดสอบระบบเฉยๆ
กี่หมื่นอะไรเนี่ยสองหมื่นแปดครับสองหมื่นเก้าครับ
สองพันเก้า ก็ถูกนะว่า ถูกกว่า
ตัวเนี่ยมันมีของใหม่ประกันศูนย์ปีหนึ่งเข้าศูนย์ได้เลย
อ่าใน Samsung เอหก นะครับ
ซินเน็ก ซินเน็กเลยครับ
Samsung เอ หก
ซินเน็กขายอยู่สามหมื่นเก้าอยู่ฮะ
อืม
แต่ว่าผมขายสองหมื่นเก้า
เดี๋ยวเราเครื่องเปิดแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็แท็บเล็ตทุกคนนะ อืม
อันนี้ เอ หก อันนี้เอ
เดี๋ยว
ยี่สิบ
อ๋อ อ่า วางก่อน เอ หก เท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ เอ หก อ่ะ
เอ หก เอหก
ครับ
พันเก้า
หกหนึ่งพันเก้าร้อยนะทุกคน
เออ ตัวนี้ก็สองพันสามเอยี่สิบสอง
อันนี้วายยี่สิบ
อ๋อ วายยี่สิบ
วายยี่สิบ เอ้ย สวยเลยนะ มันทำเหมือน สวย
ไอยี่สิบ
อ่ะ
อันนี้ร้อยยี่สิบ อันนี้ก็สวย
นั่นนะ
อันนี้โฟนเฮีย อันนี้ J J J ไฟ
อันนี้ A อันนี้ A ยี่สิบป่ะ
ไอยี่สิบ
A ยี่สิบ
อันนี้เอามาเปลี่ยนฝาหลังมันมา มันจะไม่ไม่ใช่ตัวเดิม
อืม
แต่ว่าเป็นเปลี่ยนฝาหลัง
เอามัน มันมันเป็นฝาหลังของรุ่นที่เป็น
อันนี้ให้เฮีย
เอาญี่ปุ่นนะ
เครื่องแท้เครื่องแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เครื่องไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
อันนี้มันสเปคอะไรไม่รู้
<laughs>
ลงไปไหนมาเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
หลบที่บ้านเนี่ยไม่กล้าออก ไม่กล้าออกจากรู
<laughs> เอ หกครับด้วย เอ ยี่สิบ อ๋อ นี่เหมือนกัน
อันนี้สามสองจิก
อ๋อนี่ เอ ยี่สิบเหมือนกันเนาะ อ๋อ ยี่สิบเหมือนกันนะครับ อ่า
น่าจะ S A หกกับ A ยี่สิบ
เอ หกเอ ยี่สิบ นะ เดี๋ยวรอดูเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ
มาสอง
Android สิบ
เอ ยี่สิบนี่เท่าไหร่ครับตัวนี้
สองพันสาม
สองพันสามนะครับ อืม เอ ยี่สิบ ก็ปวดขา
ไม่ต้องกลัวมันเมื่อย
แม่หาน้ำมากิน
อ่ะ
ดูอะไรดูให้
อ่ะ
จะดู Android หรืออะไร
เออ
Android เก้าอันนี้
เวอร์ชันเก้า
รู้ความจำความจุ
เออเออ
เดี๋ยว
อืม
การดูแลอุปกรณ์อะไรนะ
ที่เก็บมันปะ
ไม่ดำๆนี่ตัวที่แบบ
เดี๋ยวดีค่ะ
นะ
ดำๆนี่ตัว
สามสองเก้า
สามสองเออสามสอง
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่สามสอง
เออ
นี่ซัมซุง เอ ยี่สิบนะครับ กับ เอ หก เอ หก อยู่ไหนเนี่ยใช่ไหม
ปิดหน้าจอ
แอร์หกมันจะไม่เต็มจอ
เออหกไม่เต็มจออ๋อหกจะไม่เต็มจอเนาะยี่สิบเต็มจอ
ถ้าแอร์ยี่สิบมันจะเป็นแล้วก็จอหยดน้ำอ่ะ
อืม อ่าวางเรียงเรียงกันงี้ดีกว่า แน่ เนี่ยมาแล้วทุกคนนี่นี่ Apple Watch Series สามนี่ไงมีด้วยอันหนึ่ง
ได้อะไรยัง
ฮะ
ได้อะไรยัง
ได้ แลมโบมาคันหนึ่งพี่แกนปล่อยมา <laughs> แลมโบกินี่มาคันหนึ่ง พี่แกนปล่อยแลมโบมาคันหนึ่งเมื่อกี้
ซีรีส์สามเฮียดิ
อืม อ่ะดู Apple Watch Series สามเฮียดีกว่า ก็เห็นยูทูบยูทูบเบอร์เขาซื้อแลมโบกันไงจะซื้อด้วย ก็จะซื้อสักสักสองคัน โมเดลนะโมเดล โมเดลนะ อ่าในซีรีส์สาม อ่าสี่สิบสองมิลตัวใหญ่นะตัวนี้
ค่ะ
เท่าไหร่เฮียตัวนี้
ตอนนี้สี่พันหนึ่ง
อืมสี่พันหนึ่งนะทุกคน สวยอยู่นะเนี่ยใหม่
ก็ยัง
เออมีสายชาร์จพร้อม เรียบร้อย ฮาร์ดดิสก์ครับ
เขาเรียกว่าฮาร์ดดิสก์
ฮาร์ดดิสก์ครับ
แท้ไม่รู้เลยเหรอฮาร์ดดิสก์
เอาเนี่ย ไอ้กล่องอะไรนะเฮีย
ฮะ
กล่องอะไรนะ สีแดง
สีแดง
อ่ะสีแดงนะนี่ไงเฮียนั่นน่ะกล่องที่โทรศัพท์ครับอยู่
อันนั้นนะ เอ็ม เอส ไอ น่ะ
เอ็ม เอส ไอ นั่นน่ะ
แม่
อ๋อนี่มินบอร์ดนะ
อ๋อ
ขอขอดู
ขายไหมเฮียดูหน่อยได้ไหม
ขายขายเปล่า
ขายขาย
นี่
ไปหมกไว้
เอามาก็ขายอ่ะ
เราจะตาดีนะ
เอาไปซ่อนไว้
เออ
ไหน
ตาดีแล้วเนี่ยเนี่ยเขาถาม
ขายอะนี่
หรือว่ากล่องเปล่า
อ๋อนั่นไง
อ๋อมันตัวนี่ธรรมดา
ซี พี ยู ล่ะ
มา
กล่อง ซี พียูอ่ะ
เป็นไหน
มันมีตัว A ของนี่ป่ะ
โอ้โห A series เอ เอ็มสาม
เอ็ม ดีเอ็ม สาม อ๋อ จี เอ็ม มี ซี พี ยู ด้วยใช่ไหม
ไหนดูซิเฮียมีอะไรมาขายมั่งไม่มานานเลยรู้สึก
เออคิดมีแต่คนคิดถึงเฮียใช่
เฮียหายไปเลย
อืม
นั่นอะไรอะกล่องอะอ๋อโดนนะ
โดน เอ พี วี ไง พี่ซื้อนั่นไปแล้วมินิสองไว้แล้วมันก่อน
ซี พี ยู เนี่ยไปมี
โอ้โหเอฟเอ็กซ์
ชุดเลยอ่ะเนี่ย
อ๋อ
ใช่
เอฟ เอ็กซ์ ไม่ใช่ เอฟ เอ็กซ์ ด้วย A series ด้วย
A series A หก
มีกระจอในตัว
เจ็ดสี่
เอ หก ซี พี ยู ใหม่แล้วก็
เออ
มินบอร์ดใหม่
ดอทใหม่นะขายไปชุดเลยครับนี่ใครจะหา
ใช่ขายเป็นชุดเลยนี่ง่าย
หา
เห็นไหม
ซี พี ยูหาบอร์ด
อันเนี้ยหนึ่งพันอันเนี้ยห้าร้อยพันห้าร้อยบาทชุดหนึ่ง
พันห้า เออ พอกับคอไอ
มือสองยังไม่ไม่ได้ราคานี้เลย
อืม
แค่ ซี พี ยู ตัวหนึ่งก็หลายตังค์นี่มินบอร์ดก็พันกว่าบาทแล้วอันนี้ทั้งชุดเลยพันห้า
ใช่ พันห้า พอกับคอไอสาม
มันมีมันเป็น
เจน
เอ เอ็มทู
เจนสามเจนสามมันสามสี่ใช่ครับเอ
มันมี เอ เอ็มทู
ทู มีแท็บเล็ตข้างในนั้นด้วยเนี่ย
อันนี้ของเสีย
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่อะเฮีย
เปิด
สองพันสามครับ
ให้ไม่ออกมาหมด
อันนั้นอะไรอะปากกา
ไหน
ใช่ไหม
iPad นะ
กล่องอะอ๋อ
iPad iPad
หมุนกันหมุนกัน
อันนี้ เอ ยี่สิบหมดเลยเหรอ
แอร์ยี่สิบมันจะมีแอร์หก
ไหน เอ ยี่สิบสองพันสาม
อันนี้แอร์หกพันพันเก้า
เออ เอ ยี่สิบสวยแล้วเต็มจอดิ เนาะเห็นเนาะ
อ่า
สวย เอ หก ก็เล็กๆดี ได้อะไรบ้างวันนี้
ยังเลย
ยังเลยอ่ะ
เพิ่งมาถึง
เจ๊ปาไปดูยัง
ไปดูมาแล้ว
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรโดน
เนี่ย ดูที่เฮียนี่แหละนะของเยอะนะ
อ่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรโดน
แต่มันมันมันเปิดไม่ติดหรือว่ามันเสียตัวไหนอะตอนนั้นครับพวกพวกนั้นอะพวกอะไรพวกนั้นอะ
ไอ้นั่นน่ะ
เออผมจำ
มีแบตบวมมีจอเสีย มีจอเนี้ย
นะ
อันนี้ก็
มีอันไหนแบตบวมบ้างคะ
ไม่รู้อยู่ในนี้นะ
ครับ
ของของที่ใช้งานไม่ได้ ข้างหลังนี่ อยู่ข้างหน้าไปเลย
อันนี้มันรุ่นไหนครับเฮียตัวนี้
เทค X
แท็บ S เนาะ แท็บ S
อ๋อ อันนี้แถบเอสไม่มีประกาศ
อันนี้แพ็คเอ็ก
อ่าแท็บ S ให้จอแตก
อ่ะดูตัว
ส่วนมากจะเป็นจอมันอันนี้อ่ะ
อืม จอเบิร์น
เบิร์นด้วยอะไรด้วย
ใช่ ขายเป็นอะไรครับตัวเท่าไหร่ครับเฮีย
ก็เลยเอามา สองร้อยบาท
เท่าไหร่นะเฮีย
สองร้อยสองร้อย
สองร้อยครับ
ตอนนี้นะอีกน้อยก็จะไม่ได้
ใช่ณตอนนี้
เออ
ถ้าใครมาภายในสิบนาทีนี้
ใช่
เอามันไป เฮียหนูเอาปากกานี้ได้ไหม
ขอไม่ได้ครับ ขอไม่ได้
ไม่ใช่หนูเอาเครื่องนั่นแหละ
เอาเครื่องไหนก็ได้เออเอาปากกานี่สับสับได้สับได้ สับได้ไม่ว่าขอไปเลยขอไปโดยไม่ได้
อ๋อ
โอ้คงไม่ขออะไรเฮียหนูอ่ะ หนูคงไม่
คุณ
แท็บ
ขอปาก
แรงคุณแรงคุณแรง
A แท็บแท็บ A นะแท็บ A นะแท็บ A
ใช่ไม่เป็นเอ
ใช่
ไม่สี่ สี่เอส
เนี่ย สี่ ซี เอส นะตัวเนี้ย ซี เอส อ๋อ ซี เอส นะเครื่องเท่าไหร่กันเฮีย ซี เอส ตัวเนี้ย
มีสี่ห้าห้าร้อยบาทสี่เอ็กเจ็ดร้อยบาท
อืม
กล่องมันใส่มาด้วยกันไม่รู้มันตัวไหนตัวไหน
อืม
อ๋อค่ะกัน
ใช่
แต่ว่าเปิดดูมันจะรู้
อืม
ใช่
อ่ะ
อ๋อ
อินเทอร์เลยครับ
iPhone สี่อ๋อนี่ไง
ตัวเล็กไม่คุ้นตาเนอะเมื่อก่อนเราใช้ได้
เออ
เอาไว้เป็นเครื่องสำรองเนาะ
ราคานี้เลย ขายถูกจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
มันกระทัดรัดดี
ใช่
กันหมดเลยใช่ไหมคะอันอันนี้เอ
เหมือนกันเหมือนกัน
แต่มันใช้อัพไม่ได้เนาะ
แอร์ยี่สิบแอร์หกมีสองรุ่น
ก็ใช้โทรเข้าโทรออกนี่ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็น
ใช่ใช่
เอหก อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ออกออกโอ้
มีสายชาร์จอะไรให้เปล่า
นอนใน
อ๋อมีสายชาร์จหูฟัง
เออครบชุดไงให้ครบชุดแหละ
ครบ
อ่ะดูฝั่งนี้กัน
ไอโฟนไม่มีครับ
ไอโฟนไม่มีเลยใช่ไหม
ค่าไม่ได้ห้ากับสี่เอ็ก
อืม อันนั้นเอาหัวหัวเว่ย พี ห้าสิบตัวใหม่
ไม่มีมีแต่มีแต่
<laughs> ยังไม่มีครับ
อ่าแม็กยี่สิบโปร
เมทยี่สิบโปร
แม็กยี่สิบ
อืม เมทยี่สิบโปรเท่าไหร่ไม่รู้เฮียตอนเนี้ย เฮียปล่อยเท่าไหร่ เมทยี่สิบโปรอ่ะ
มันจอบอลนิดนึงอ่ะ
อ๋อ
ขายไปสี่พัน
อืม
จอบอลหน่อย
เมทยี่สิบโปรนะครับจอเบิร์นนิดนึงแล้วเฮียปล่อยสี่พันนะครับตัวนี้ อ๋อเหมือนกัน สองตัวเหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันเนาะเอาเมทยี่สิบโปรเหมือนกันเนาะ
อันนี้น่าจะโปรเหมือนกันนะ
ตัวเหมือนกันหมด
มันจะมีแม็กยี่สิบเนี่ยสามพัน
อ๋อ
สามพันห้า
เอาสามห้านะครับ
แม็กยี่สิบเฉยๆอันนี้แค่พันห้าใช้ได้เลยแต่ว่ามันจอมันจะเขาเรียกว่ามีคราบกาวอ่ะ
เมทยี่สิบเฉยๆอืม
เครื่องใช้ได้เลยนะ
แท็บ S เดี๋ยวดูดูตรงนู้นก่อน มันจะมีที่น่าสนใจก็คือ ตอนนี้แหละทุกคนตัวโดรน ดี เจ ไอ พี วี นี่แหละสอง
สองเก้า
หมื่นเก้าพันนะครับตัวนี้ มีอยู่สองตัวนะครับ
เจมเจมหนึ่งหมื่นหมื่นหนึ่งพันเจมสองหมื่นกว่า
เหลือเหลือสองตัวใช่ไหมเฮียตัวนี้
ใช่ครับ
อืม
ตัวเท่าไหร่
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าไง มีแว่นตา goggle ด้วยลองเขาดิจะบินในตลาดเนี่ย ชนปั๊บ <laughs> อืม
ลองไปในตลาดดูได้ไหม
ของใหม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ อยู่ในซีลนะประกันซิเน็กหนึ่ง นะครับ แล้วก็ของใหม่ครับตอนนี้
ของใหม่ประกันศูนย์ปีหนึ่ง
ประกันศูนย์หนึ่งปีนะครับตัวนี้ศูนย์ซิเน็ก
ใช่เข้าเข้าซินเน็ตได้เลยประกันซินเน็ต
ใช่
คนขายน่าจะสี่หมื่นกว่า
กดไม่ได้
เพราะตอนผมซื้อ
สามเก้า
ผมซื้อมินิสองยังไม่ได้ประกันซิเน็กเลยได้ประกันของน่าจะนำเข้ามาเองอะ่ะแต่ว่าผมลงทะเบียนได้อยู่
เอ่ออันนี้อันนี้ลงทะเบียนได้เพราะมันของซินเน็ต
อ๋อ
ลงทะเบียนง่ายเลย
ครับไปขอไปเสร็จเขาใช่ไหม
ไม่มีใบเสร็จฮะ
อืม
แต่ว่ามันลงลงได้เลยอ่ะ
ก็ให้เฮียเขียนบิลให้ก็ได้เลยใช่เขียนบิลเขียนอะไรให้ใช่ไหมคนขาย
ใช่ ครับ
ได้
นี้ค่ะ
เนาะ
แต่ว่าไปไม่ไม่โดนแดดมันจะตายหรือเปล่า
ต้นกระบองเพชรโดนแดดก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่โดนหมายถึงไม่โดนอ่ะเอาวางให้โต๊ะออฟฟิศไง
อ๋อ แล้วก็มี เจ บี แอล Link สามร้อยตัวนั้นด้วย
ตอนนี้อ่ะขายอยู่เจ็ดพันห้า
อืมแบบพวกแอร์ป่ะ
เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อืม กดย้ำๆเลย น่าจะ
เป็นรุ่นคอยอะไรไม่รู้
มีปัญหา ไอห้า
ไอห้าใช่ป่ะ
จนไหนไม่รู้
เออ
อืมแต่เป็นไอห้า มีแต่ตัวด้วยมั้งเนี่ยสายชาร์จก็ไม่มีมั้ง
นี่ปะเฮียชัดมีไหมเฮีย
สายสั้นมีครับสายสั้นมีครับ
มีอยู่ข้างในในกล่อง
สายสั้นอยู่ในกล่องทางนี้
อ๋อกล่องกล่องนู่นกล่องนู่น ได้ เทสกันไง เฮียอีกทีมาเมื่อไหร่นะครับ
พรุ่งนี้มาอีกวันหนึ่งแต่ว่าน่าจะมาสิ้นเดือน
อาทิตย์หน้า
สิ้นเดือนใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคงั้นสิ้นเดือนเจอกันนะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ